ตัวเรานะหยุดแล้วองคุลิมานแต่ตัวท่านยังไม่หยุด องคุลิมานรู้สึกแปลกใจและนึกในใจว่าน่าจะเป็นเพราะอำนาจแห่งสัจวจนะอะไรทำนองนี้สักอย่างหนึ่งของนักบวชผู้นี้ที่ปัดป้องธนูที่แม่นยำของตนได้ตลอดจนปลอดภัยได้ยิ่งกว่านั้น ยิ่งทำให้ตัวเราไม่สามารถเข้าใกล้ได้มากไปกว่านี้แต่เพราะอะไรถึงเอ่ยคำเท็จออกมาว่าหยุดแล้ว ทั้งที่ตัวเราก็เห็นอยู่ว่ายังก้าวเดินไปข้างหน้าแบบนี้นอกจากจากนี้ยังว่ากล่าวตัวเราต่างหากที่ไม่ได้เป็นฝ่ายหยุดทั้งทั้งที่ในขณะนี้ตัวเราก็ได้หยุดยืนนิ่ง ตั้งแต่ที่ได้ตะโกนออกไปแล้ว น่าจะมีเงื่อนงำใดในคำพูดเป็นแน่ถ้าสามารถเข้าใจได้ตัวเราน่าจะได้ ประโยชน์มากกว่าการเอาชีวิตของนักบวชไปเฉยๆดังนั้นองคุลิมาน จึงได้เอ่ยขอให้นักบวชช่วยแจ้งแถลงไขให้กระจ่างแจ้งด้วยนักบวชผู้นั้นตอบกลับมาว่า ตัวเราไม่ได้ก่อกรรมทำเวรต่อสรรพสัตว์ย่อมหมายความว่าหยุดแล้ว ไม่เร่ร่อนอีกต่อไปแต่กลับกันตัวท่านนั้น เป็นผู้ที่มักกระทำ ด้วยความเครียดแค้นจองเวรต่อสรรพสัตว์ย่อมต้องเร่ร่อน จากที่แห่งหนึ่งไปสู่ที่อีกแห่งหนึ่งเรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุด องคุลิมานกลับถามต่อว่าข้าแต่สมณะโปรดอธิบายข้อความที่ท่านกล่าวมาสั้นๆให้แจ่มแจ้งด้วยเถิดบัดนี้ข้าพเจ้าได้วางอาวุธแล้ว และขอปฏิญาณว่า จะให้แต่สันติสุขกับท่านนักบวชตอบกลับมาว่า นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ท่านได้ปฏิญาณด้วยความเท็จ องคุลิมานตอบกลับด้วยความงุนงงว่าตัวเราเพิ่งจะเอ่ยคำปฏิญาณกับท่านเป็นครั้งแรกเหตุใดท่านนักบวชจึงกล่าวว่าเป็นเช่นนั้นเล่านักบวชตอบกลับว่า ครั้งแรกนั้นท่านกระทำสัจจกิริยาอันเป็นเท็จ พอได้ยินดังนี้องคุลิมานก็รู้สึกตกใจแต่ก็ยังแสร้งปกปิดความจริงนี้ไว้พร้อมตอบกลับว่าข้าแต่สมณะคำพูดของข้าพเจ้าในครั้งนั้นค่อนข้างจะกำกวมตีความได้สองในแต่ถ้ายึดตามตัวอักษรข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่ากล่าวด้วยความเท็จเลยเพียงแค่อาจจะชักนำให้คนฟังเข้าใจผิดแต่ครั้งนี้ข้าพเจ้าปฏิญาณด้วยความจริงใจทั้งตามตัวอักษรและตามความตั้งใจเลยนักบวชตอบกลับว่า หาได้เป็นเช่นนั้นไม่เพราะท่านนั้น ไม่สามารถให้สันติสุขแก่ตัวเราได้ถ้าจะกล่าว ให้ถูกต้องกลับกันตัวเราต่างหากที่จะให้สันติสุขแก่ท่าน หลังจากกล่าวจบนักบวชผู้นั้นก็หันมาแล้วยกมือขึ้นมาแสดงความเป็นมิตรและว่านั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ด้านข้างแล้ว ชวนเชิญให้องคุลิมานเข้ามานั่งใกล้ๆจากนั้นก็แสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องความดีความชั่วผลของกรรมดีกรรมชั่วอธิบายด้วยความชัดเจนอย่างละเอียดถี่ที่ถ้วนภายในใจขององคุลิมานเริ่มหวั่นไหวเมื่อได้ยินว่าความคิดและการกระทำเป็นสิ่งสะท้อนจิตใจของบุคคลนั้นๆที่จะชักนำให้บุคคลทั้งหลายไปเกิดในภพภูมิที่แตกต่างกันไป ดังเช่นเกิดในโลกมนุษย์ สวรรค์ นรกภูมิหาใช่ด้วยอำนาจตามอำเภอใจของใครไม่ถึงตรงนี้ องคุลิมานอดคิดถึงว่าชสพที่เคยกล่าวสอนตนและเหล่าโจรว่าโทษทันในนรกภูมินั้น ไม่มีจริงแต่เป็นสิ่งที่คนขลาดเขลาแต่งขึ้นมาเพื่อป้องกันตนเองจากผู้ที่เข้มแข็งกว่า ดังนั้นองคุลิมานจึงเกิดความสับสนและสงสัย ในใจขึ้นมาว่าว่าชสพเองก็ยังไม่สามารถทำให้ตัวเราเห็นด้วยอย่างเต็มที่แล้วนักบวชผู้นี้แม้จะเป็นสาวกของศากยบุตรก็ตามแต่ขนาดว่าชสพได้รับความเคารพนับถืออย่างกว้างขวางในหมู่โจรแต่ในตอนนี้ว่าชสพได้จากโลกนี้ไปแล้วบางคนก็ยังยอมรับนับถือว่าให้เป็นผู้บรรลุธรรมตามในความหมายของคัมภีร์พระเวท แล้ว เช่นนี้ฝ่ายใดคือฝ่ายที่ถูกต้องกันแน่ในตอนนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาว่า องคุลิมานท่านไม่ได้ตั้งใจฟังคำสอนของเราเลยท่านกำลังนึกถึงคำสอนของวาชศพ และคำสอนผิดๆของเขาอยู่หรือ องคุลิมานรู้สึกแปลกใจเลยตอบกลับมาว่าข้าแต่สมณะท่านรู้จักวาชศพอาจารย์ของข้าพเจ้าด้วยงั้นหรือนักบวชตอบกลับว่า มีคนชี้ให้ดูหลุมฝังศพของเขาที่อยู่ด้านนอกของประตูเมือง และตัวเราเห็นมีผู้เคราเบาปัญญาจำนวนไม่น้อยเข้าไปเซ่นไหว้บูชาด้วยเข้าใจว่าเขาเป็นผู้บรรลุธรรม องคุลิมานสงฆ์จึงถามกลับไปว่าถ้าอย่างนั้น ท่านวาวสรพไม่ได้เป็นผู้บรรลุธรรมหรอกหรือนักบวชตอบกลับว่า ถ้าท่านคิดว่าเขาเป็นผู้บรรลุธรรมก็ลองไปเยี่ยมเขาดูสิให้เห็นกับตาตนเองว่า ในขณะนี้เขามีสภาพความเป็นอยู่อย่างไรเอาละท่านยื่นมือออกมา ส่วนตัวเราจะเข้านาในระดับที่จะนำเทพหรือพูดผีปีศาจ ให้มาปรากฏเป็นภาพในดวงจิตและสิ่งที่ตัวเราเห็นเช่นไรท่านก็จะเห็นเช่นนั้น จากนั้นองคุลิมานก็ยื่นมือออกมานักบวช นั่งสงบนิ่งดวงตาทอดต่ำเพียงครู่เดียวองคุลิมานรู้สึกเหมือนถูกฉุดลงไปใต้น้ำ โดยไม่สามารถขัดขืนได้เห็นรอบด้านเป็นสีดำมืดมิดไปหมดจนมารู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ในถ้ำใหญ่อันมืดมิดไม่ไกลมีแสงวิบวับนับไม่ถ้วนต่อมาเมื่อเริ่มชินกระบอกความมืดจึงเห็นว่าแสงวิบวับเหล่านั้นคือแสงสะท้อนของหัวหอกเหล็กที่สายไปมาโดยมือล่องหนส่วนหูก็ได้ยินเสียงกรีดร้องและครวญครางจากความเจ็บปวดที่มองไม่เห็นเจ้าของเสียงเหล่านั้น ต่อมาก็มีร่างสามร่างปรากฏขึ้นจากปากถ้ำที่อยู่ข้างหน้าตรงกลางคือ ร่างของวาชศพยืนเปลือยกายแต่ตัวสั่นงันงกเหมือนเป็นไข้ ส่วนอีกสองร่างจะยืนอยู่ขนาบทั้งสองข้างมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่มีเท้าเป็นนกมีกรงเล็บแหลมคมดูน่ากลัวร่างหนึ่งมีหัวเป็นปลาอีกร่างหนึ่งมีหัวเป็นสุนัขมือของทั้งสองถือหอกปลายแหลมขนาดยาวในมือร่างที่มีหัวเป็นปลาพูดขึ้นมาว่าสถานที่แห่งนี้คือนรกหอกซึ่งชายผู้นี้ได้รับคำพิพากษาจากท่านพยยมให้ต้องชดใช้กรมด้วยการถูกหอกแหลมมากมายเหล่าแทงไปตามร่างกายเป็นเวลาหมื่นปีเมื่อครบกำหนดเวลาแล้ว ก็จะไปเกิดในภพภูมิ ตามผลบุญผลกรรมอื่นๆของเขาต่อไปพอพูดจบทั้งร่างที่มีหัว เป็นปลาและสุนัขก็ขว้างหอกมาที่ตัววาชศพราวกับเป็นการให้สัญญาณหอกที่ลอยรอบๆตัวของวาชศพก็ลอยเข้ามาทิ่มแทงพร้อมๆกันจากนั้นร่างของวาชศพที่ยังหลงเหลืออยู่บางส่วน ก็ถูกนกแร้งใช้ปากแหลมเข้ารุมฉีกกระชากต่อโดยที่ตัววาชศพยังไม่ได้สิ้นใจสร้างความเจ็บปวดทรมานเกินที่ใครจะทนได้แล้วเหตุการณ์ลักษณะนี้ก็เกิดวนซ้ำไปซ้ำมาไม่รู้จบซึ่งทำให้ตัวขององคุลิมานเกิดหวาดกลัวจนเป็นลมล้มพับไปไม่ได้สติและเมื่อฟื้นคืนสติขึ้นมา ก็เห็นว่าตนเองได้นอนหมอบอยู่แทบเท้าของนักบวชนั้นในป่าถึงตอนนี้องคุลิมานไม่มีข้อ สงสัยใดๆเหลืออยู่อีกแล้วจึงได้ให้สัญญากับนักบวชว่าจะเลิกพฤติกรรมอันก่อให้เกิดบาปหนาโดยทั้งสิ้น จากนั้นนักบวชผู้นี้กล่าวว่า ดูก่อนองคุลิมาในบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นมีน้อยนัก เมื่อเทียบกับสรรพสัตว์ในภพภูมิอื่นๆและมนุษย์ ที่มีโอกาสได้เกิดมาในสมัยเดียวกันกับพระพุทธเจ้าก็มีเพียงไม่กี่ชั่วอายุคนเท่านั้น เมื่อเทียบกับมนุษย์อีกจำนวนมหาศาลที่เกิดมาสมัยเดียวกันกับพระพุทธองค์ ยิ่งในบรรดามนุษย์ที่เกิดมาในสมัยเดียวกันกับพระพุทธเจ้าแล้ว โชคดีที่มีโอกาสได้พบกับพระองค์มีจำนวนน้อยกว่าจำนวนคนที่เหลือที่ไม่มีโอกาสเช่นนี้แต่ตัวท่านเองนั้น ได้เกิดมาเป็นคนในสมัยเดียวกันกับพระพุทธองค์นอกจากนี้ยังมีโอกาส ได้พบและสนทนาธรรมกับพระองค์ องคุลิมานเมื่อได้ฟังคำกล่าวเหล่านี้ก็รับรู้ได้ ในทันทีว่า นักบวชเบื้องหน้านี้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงยกมือขึ้น ถวายอภิวาทเปล่งวาจาว่าข้าแต่พระผู้ทรงความบริสุทธิ์พระองค์คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิ้วเองทรงเป็นพระผู้ประเสริฐสุดผู้ทรงมีพระมหากรุณาคุณต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ตกอยู่ในทุกสุดบาปขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงโปรดรับข้าพเจ้าเป็นสาวกด้วยเถิดพระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่า สาธุองคุลิมาในคนไม่มีโอกาสอันน้อยนิด ที่ได้มีโอกาสพบกับเรามีน้อยคนนักที่ได้มีโอกาสฟังธรรมจากเราและผู้ที่ได้ฟังธรรมแล้วเข้าใจในธรรมได้นั้นยิ่งมีน้อยมาก ลงไปอีกแต่ตัวท่านนี้ได้ฟังธรรมแล้วรู้แจ้งในธรรมได้มาเถิดสาวกของ ตถาคต จากนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จออกมาจากป่าเปรียบได้ดั่งควานช้างผู้เชี่ยวชาญเดินออกมาพร้อมกับช้างป่าที่สิ้นพยศแล้วเดินตามออกมาเมื่อถึงตรงนี้องคุลิมานก็เล่าเรื่องที่ตนได้กลายมาเป็นพระสาวกของพระพุทธองค์ให้วาสิฏฐีได้ฟังจบลง